กลับมาอีกตอนแล้วนะครับ กับ WOODY FM Special Confidence to be You Presented by Merz Aesthetics ผู้นำด้านนวัตกรรมความงามระดับโลก อย่างที่บอกทุกครั้งว่าก่อนที่เราจะมั่นใจนะครับ จะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ต้องมั่นใจซะก่อนนะครับมีเมื่อมีความมั่นใจแล้วก็จะรู้สึกดี แล้วก็ดูดีกว่าที่เคยเป็น และถ้าเกิดจะให้มั่นใจยิ่งกว่านั้นนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป๊ะมาก ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับความสวยความงามของเรา ให้ทุกคนเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ที่เว็บนี้ขึ้นให้ให้ทุกคนได้อ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เมอร์สคลับไทยแลนด์ ดอท คอม เข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้กันได้เลยเพื่อความชัวร์นะครับ episode นี้เราจะมาพูดถึงนะครับการปรับรูปหน้ายังไง ให้ดูเด็กสวยใสธรรมชาติในแบบตัวเองครับ วันนี้เรามีคำตอบนะครับจากคุณหมอที่เชี่ยวชาญมากในการปรับรูปหน้า ปรับหน้าดาราในในวงการมาแล้วหลายต่อหลายคน ตอนนี้ไม่เคยเจอกันเลยนะครับ
อ่ายังครับ
อาจจะต้องลองสักครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราขอต้อนรับพันตรีนายแพทย์อุกฤษจิรภัทรสุนทรนะครับ
ยินดี
หรือว่าหมอป้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมอป้อคือกรรมการผู้จัดการ Be Well Clinic at บี ที เอส อารี และก็วิทยากรพิเศษสำนักเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับคำว่า confidence to be ในความหมายของคุณหมอเนี่ยมันมันคืออะไร
ก็คือความรู้สึกพอใจในชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานที่มั่นคง
อืม
เงินที่พอเพียง สุขภาพที่ดี มีคนที่รักเราและเรารัก รวมไปถึงเมื่อเรามองกระจกภาพของตัวเองที่สะท้อนออกมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง
อืม
และความพอใจในตัวเองนั้นแหละจะออกมาเป็นความมั่นใจ เวลาที่เราไปเจอใครต่อใคร
รวมไปถึงเรื่องของรูปลักษณ์ อืม
เรามีหน้าที่ที่จะต้องสร้างให้กับตัวเอง
อืม
จะสร้างด้วยอะไรก็สร้างด้วยความรู้ความเข้าใจ
อืม
การศึกษาชีวิต การศึกษางาน
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็คือการศึกษาตัวเอง จุดแข็งจุดด้อยของตัวเองคืออะไร
อืม
แล้วก็รักมันทั้งหมดไม่ใช่ว่ารักเฉพาะจุดแข็งเกลียดจุดด้อย
อืม
ถ้าเรายังมีความเกลียดตัวเองอะ
อืม
เราก็จะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
อืม
ยอมรับความจริง แก้ไขจุดด้อยเสริมจุดเด่น
คุณหมออยู่ในวงการความงามมากี่ปีแล้วครับ
เกือบ ยี่สิบ ปีละ เริ่มจากหมอจบวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า จบแล้วก็เป็นอาจารย์ในหน่วยภูมิคุ้มกันวิทยาโรคภูมิแพ้อยู่
อืม
แปด ปี คนที่เป็นโรคภูมิแพ้มานานๆเนี่ยเขาดูโทรมจังแล้วเขาก็ยังไม่แข็งแรงขึ้นเลย บางคนรับยาเดิม ยี่สิบ ปี
ครับ
เป็นสาเหตุที่ให้สนใจว่าทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงเต็มที่ ก็ได้ไปเรียนฝังเข็ม ก็มีทั้งฝังเข็มปรับสมดุลและทำให้ผิวพรรณสดชื่นขึ้นเออ การที่คนเราเนี่ยทั้งแข็งแรงและดูดีดูสดชื่นเนี่ยสำคัญนะ ก็ไป train แล้วก็จบ American Board of Aesthetic Medicine
ครับ
ทำให้การรักษาในปัจจุบันเนี่ยเป็นการรักษาแบบบูรณาการ เขามีส่วนไหนที่ควรจะทำให้เขาดีขึ้น ความแข็งแรง เขาบวมเค็มไหม เขานอนหลับดีไหม ผิวเขาบวมจากอะไร รูปหน้าเขาไม่ดีจากแค่ figure หรือเปล่า หรือว่าจากข้างใน
ในการปรับโครงหน้าหรือปรับรูปหน้าในอดีตกับปัจจุบันทุกวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
หมอคิดว่ามันมีทั้งคนที่เปลี่ยนไปแล้วกับคนที่ยังไม่เปลี่ยน คนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็ยังอยากจะเหมือนคนนั้นคนนี้อยู่ แต่คนบางคนก็จะรู้สึกว่าเรารู้ละว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน สมัยก่อนเนี่ยสื่อเป็นสื่อทางเดียว จะเห็นนางเอกก็คนเนี้ย พระเอกก็คนเนี้ย ผิวขาวเท่านั้นถึงจะเป็นนางเอก แต่เดี๋ยวนี้ใช่ไหม เพราะว่ายุคของโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ
ไม่ใช่
ทุกคนก็ค้นพบว่าผิวฉันดำอย่างนี้ จมูกฉันไม่ได้โด่งแบบนั้น แต่ฉันก็เป็นคนดังระดับประเทศระดับโลกได้
อืม อืม
ที่คนชื่นชมมากๆได้
อืม
ถ้าฉันรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกพอใจ รู้สึกสดชื่น รู้สึกมีพลังในตัวเอง
ครับ
เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นคำที่เรียกว่า effortless beauty ก็ได้
อืมไม่ต้องพยายาม
แต่ก่อนที่จะไม่ต้องพยายาม เราทำมาเยอะแล้ว
มันหนักมาก <laughs> มันหนักมากเลยก่อนหน้านั้น
<laughs> ถูกไหม ถูกไหม
มันพยายามทุกวันทุกนาทีของชีวิตแต่พอผ่านตรงจุดนั้นไปแล้วมัน
แล้ว อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน
สบายแล้ว
เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการนอน เรื่องการทำหน้า
มันมีวิธีไหนบ้างในการปรับรูปหน้าเพราะเขาอยากปรับรูปหน้ามันมีวิธีไหนบ้างในการปรับรูปใบหน้าของเราครับ
ถ้าพูดถึงการไม่ผ่าตัด
ครับ
ก็จะมีวิธีหลักๆสามวิธี ก็คือโบ ฟิลเลอร์แล้วก็
อืม
Ulthera
งั้นแต่ละวิธีเนี่ยคุณหมอมันแตกต่างกันยังไงครับ
ความเสื่อมของหน้าคนเราเนี่ยมีได้หลายชั้นตั้งแต่กระดูก
ครับ
เนื้อเยื่อ
อืม
ผิว เมอร์สเนี่ยก็เลยมีตอบโจทย์ครบทุกชั้น
อ่า
Ultherapy เนี่ยสำหรับหมอจะเป็นตัวแรกเพราะว่าเป็นตัวที่ทำให้โครงหน้ายกและกระชับ
ครับ อืม
อ่าพอยกและกระชับปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือข้อบกพร่องน้อยลง
อืม อืม
ในการที่เราจะใช้ฟิลเลอร์ในการเติม
อืม
อ่าเติมส่วนใต้ตาสีโหลก็ตามเติมคางก็ตาม
อืม
เติมยกมุมปากก็ตาม จะเหลือปัญหาน้อยลง
ครับ
นะแล้วสุดท้ายตบจบด้วยโบบริสุทธิ์บริสุทธิ์เนี่ยเป็นตัวที่สามารถช่วยเราดีไซน์ได้
ครับ อืม
อยากจะตึงกว่านี้อีกหน่อย อยากจะยกหางตากว่านี้อีกหน่อย อยากจะเปิดหัวตากว่านี้อีกนิดนึง
อืม
เขาออกแบบให้เราได้
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าจะทำยังไง ทั้งสามตัวเนี่ยก็จะทำงานด้วยกันเมื่อใช้เทคนิคที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เหมาะแล้วก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนต้องการ
ครับ เพราะที่ผ่านๆมาผมเข้าใจเรื่องของโบบริสุทธิ์แล้วก็ Ulthera แล้วแต่การปรับด้วยฟิลเลอร์กระบวนการของมันคือ
ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็ม แต่สารเติมเต็มเนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ชนิดเดียว
อืม
ต้องเป็นสิ่งที่หนึ่งปลอดภัยสองฉีดเข้าไปแล้วดูเป็นธรรมชาติซึ่งฟิลเลอร์ของสวิสเนี่ยเขาทำมาให้มีความแข็งความนุ่มหลายเนื้อเหมาะกับทุกบริเวณ
ครับ ครับ
เมื่อเรามีฟิลเลอร์ที่มีสมบัติที่เหมาะกับทุกบริเวณแล้วเนี่ย เมื่อเราเลือกอย่างถูกต้อง วางอยู่ในชั้นที่ถูกต้อง
อืม
ใช้ปริมาณที่พอดี ก็จะได้ผลอย่างที่เราต้องการครับ
หมอลองยกตัวอย่างเคสในการปรับรูปหน้าสักเคสที่มันท้าทายมากให้ผมฟังเลยไหมรู้ว่าหมอเจอหลายเคสแหละแล้วมันหลากหลายมากแต่อยากฟังสักเคสหนึ่งได้ไหมครับ
จริงๆทุกๆเคสเนี่ยหมอมองว่าสำคัญหมด แล้วก็ท้าทายหมด ทุกๆคนที่เอาหน้ามาฝากกับเราอะ
อืม
สำคัญทุกคน
อืม
มีเคสหนึ่งที่ปรับทั้งใต้ตาโหล แก้ทั้งคางสั้นให้สมดุลแล้วก็สวยขึ้น
อืม อืม
แก้ทั้งขมับตอบยกตา
อืม
ในคราวเดียว
โอ้
แล้วหมอรักษาเขาเนี่ยตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วบอกชื่อได้เพราะว่าขออนุญาตเขาละชื่อน้องนุ่น พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไป present ไปสอนที่งานประชุมที่ฟิลิปปินส์ก็ทุกคนก็ก็ชื่นชอบกับผล เพราะว่ามันเป็นผลที่ดูธรรมชาติแต่เปลี่ยน แล้ว beauty ก็คือว่าผ่านมาแล้ว สอง ปีจนน้องนุ่นแต่งงานจนมีลูกจนตอนเนี้ยหน้าก็ยังดีอยู่ไม่กลับไปเหมือนกับการก่อนทำการใช้ Product ของ Merz อย่างถูกต้อง เปลี่ยนโครงสร้างของหน้าได้อย่างแท้จริง เมื่อฉีดถูกที่แล้วเนี่ยมันจะมี long lasting effect ที่เกิดจากการตัวเองเนี่ยสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่กลับไปเป็นเหมือนก่อนรักษา
คำถามที่หลายๆคนอยากรู้โดยเฉพาะวิธีในการทำให้รูปหน้าดูเด็กสวยธรรมชาติโดยเฉพาะกับใช้ฟิลเลอร์ยังไงในการทำให้หน้าดูเด็ก
อืม ไม่เกิดเขาเรียกว่า Tyndall effect Tyndall effect ก็คือการกระจายแสงทำให้เกิดเป็นแบบว่าเห็นเป็นขีดน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้า
ครับ
อ่าบางคนจะเป็น เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ถูกคืออะไรอะเลือกฟิลเลอร์ที่ถูกชนิดที่เข้ากับทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อของเรา สอง วางถูกชั้น
อืม
สาม วางถูกปริมาณ ถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ผลที่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเราเคารพโครงสร้าง
โอ้
เราเคารพธรรมชาติของแต่ละคน
โอ้
เราแค่ย้อนวัยหรือว่าปรับให้เขานิดนึง
ผมว่าเราควรจะต้องรู้เหมือนกันเนาะ หมอต้องตอบได้เนาะ
ต้องตอบได้
งั้นถ้าคุณ
เราอาจจะไม่รู้โดยละเอียด เพราะว่าทั้งหน้ามันมีรายละเอียดเยอะมากแต่หมอต้องตอบได้
เออ ครับ
อย่างน้อยทำให้เราสบายใจได้ว่าหมอไม่คิดแต่จะ
เออ
inflate ให้มันเต็มเต็มตึงๆเข้าไว้
ดูแล้วถ้าอยากมั่นใจเนี่ย แล้วไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มีคุณหมอไหนที่ประเทศเราสามารถจะดูแลคุณได้อย่างดีเยี่ยมแบบที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ที่เข้าใจกระบวนการอย่างแท้จริง และเป็นคุณหมอที่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ merz thailand dot com ตรงนั้นก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้มากมายเกี่ยวกับแพทย์ แล้วก็รวมไปถึงคนในวงการนี้ที่จะสามารถดูแลเราได้ครับ โอเคครับ เราไปต่อนะครับคุณหมอคำถามครับ
ฮะ
และผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเพิ่งดูคลิปของเรา
ฮะ
ความต่างระหว่างโบบริสุทธิ์กับฟิลเลอร์ในการจิ้มเข้าหน้า เอาแบบง่ายๆเลยมันคือ
โบเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
อ่า
อ่ามันไปทำให้กล้ามเนื้อไม่ขยับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ขยับไม่ได้หมายว่าจะต้องตกเสมอไป
อืมอืม
อ่ากล้ามเนื้อที่ดึงหน้าลง
อ่า
เราล็อกกล้ามเนื้อที่ดึงหน้าลง
อ่า
มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่ดึงหน้าขึ้นทำงานง่ายขึ้น เราไม่ต้องไปฉีดกล้ามเนื้อให้ดึงหน้าขึ้น
อ่า
แต่บางคนต้องการกำจัดริ้วรอยหน้าผาก
อืม
อ่าแต่ไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อหน้าผากทำหน้าที่ดึงตาขึ้นด้วย ถ้าฉีดตรงนี้เยอะเกินไปแล้วดึงตาขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อืม โอ้
ตาตก โบทำหน้าที่กับกล้ามเนื้อ ฟิลเลอร์ทำหน้าที่กับการเติมเต็ม
อ่ะ
เติมเต็มเนี้ยมีคุณสมบัติหลายอย่าง ปรับรูปร่างให้เราก็ได้ ช่วยยกทำให้กล้ามเนื้อเราทำงานได้ดีขึ้นก็ได้บางทีเราฉีดยกใต้ตาเนี่ย
อืม
แต่ตาด้านบนเราโตขึ้นนิดนึง
อืม
ด้วยก็ได้ เพราะว่าภาระในการห้อยของเขาน้อยลง ฟิลเลอร์คือการเติมเต็ม ซับซ้อนกว่าต้องเติมให้ถูกชั้น
อืม
โบคือการล็อกกล้ามเนื้อ
อืม
ให้ขยับน้อยลงหรือไม่ขยับ
อืม เรามาพูดถึงข้อควรระวังดีกว่านะครับ เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนที่เราจะปรับ ปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์ มีมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
หลักๆแน่นอนก็คือเช็คแพทย์ แพทย์ที่ทำการรักษาคุณเนี่ยต้องเป็นแพทย์จริงๆอันนี้เช็คได้จากเว็บไซต์ของแพทยสภา
ครับ
สอง ก็คือ Product ได้มาตรฐานผ่าน อย. กล่องหรืออะไรเราก็รู้ว่าบางทีใครก็ทำได้ แต่ของ Merz ก็จะได้ทั้งสองอย่างเลยว่าคลินิกที่ได้มาตรฐาน แล้วใช้ยาที่ผ่าน อย. ใช้เครื่องมือที่ผ่าน อย. ก็คือเข้าไปเช็คใน ดับเบิลยู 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 ดอท เมอร์สคลับไทยแลนด์ ดอท คอม ข้อ สี่ก็คือเช็คความคาดหวังและก็ความเข้าใจในตัวเอง
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยหมอว่าก็สำคัญมากที่สุดข้อหนึ่งเลย
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยเราจะไปได้สิ่งที่เราต้องการได้ยังไง
ครับ
เวลาเราดูตัวเองเรามีความคาดหวังปุ๊บ เราก็ต้องเจอกับหมอที่จะให้คำแนะนำเราได้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นจริงไหม ทำได้จริงไหม
ครับ
มันทำได้ในกี่ครั้งใช้เครื่องมืออะไร หมอและคนไข้ที่แมทช์กันก็จะทำงานด้วยกัน เป็นการเดินทางไปด้วยกัน
ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องราคาจะถูกจะแพงเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเป็นของจริงเสมอไป สุดท้ายแล้วก็คือราคาเป็นตัวหนึ่งให้เรา aware ถ้าถูกเกินไปเราต้องเช็คเยอะหน่อยง่ายสุดเช็คกับเว็บไซต์ของ
ครับ
Merz ข้อสองคือพอเราศึกษาเยอะเราคุยกับหมอเราจะรู้ว่าเป็นหมอที่เรา comfortable ที่จะทำกับเขาไหม ในราคาที่เรารับได้ อันนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เราได้ผลที่เราต้องการอย่างปลอดภัย
หลากหลายยี่ห้อมากในวงการนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแบรนด์ไหนโอเค แล้วก็เราจะเลือกยังไงดี
ตัวเองก็ใช้มาหลายแบรนด์ แต่ที่ชอบแบรนด์ของ Merz เนี่ยเขาทำที่สวิตเซอร์แลนด์ วิธีการทำเราก็ศึกษามาอย่างละเอียดว่าเขาทำเพื่อให้เป็นฟิลเลอร์ที่กลืนเข้ากับผิวได้อย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเนี่ยต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์เนี่ยคือ hyaluronic acid มีฤทธิ์อุ้มน้ำในตัวเอง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเราก็ผลิตขึ้นมา แต่เวลาเราอายุมากขึ้นมันจะผลิตน้อยลงเอช
อืม
เอ เนี่ยคือตัวที่ทำให้ผิวข้างในชุ่มชื้นขึ้น ไม่แห้ง นอกจากนั้นจะ attract เซลล์ที่สร้างคอลลาเจนเข้ามาบริเวณที่เราฉีดเข้าไป ในระยะยาวเนี่ยผิวเราก็จะมีเนื้อผิวที่แข็งแรงขึ้นด้วยตัวเองมากขึ้น จะเลือกใช้ฟิลเลอร์ที่มีสมบัติเหล่านี้
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฟิลเลอร์ที่สมบัติถูกต้องดีแล้วเป็นธรรมชาติกับผิวแล้ว ปลอดเชื้อปลอดภัย ก็ต้องฉีดด้วยเทคนิคที่ถูกต้อง ต้องเตือนว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมีความเสี่ยงเสมอ ต่อให้หมอฉีดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยทุกครั้งทุกจิ้มหมอยังต้องระวัง ขึ้นชื่อว่าฟิลเลอร์สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการอุดตันเส้นเลือด
อืม
ถ้าหมอที่ฉีดแล้วรู้สึกว่าเขาระวังน้อย ฉีดแล้วรู้สึกว่าเร็วมาก ดูมั่นใจมาก ตัวเองจะกลัวมาก ตัวเองรู้สึกว่าทุก stroke มีความเสี่ยงตลอด ต้องฉีดด้วยความปลอดภัยระมัดระวังและเป็นธรรมชาติ
ซึ่งก็หมายความว่าเราก็ต้องระวังว่าคนที่ฉีดให้เราเป็นใคร
bottom line แน่นอน แต่ข้อดีของฟิลเลอร์ในปัจจุบัน
อืม
ที่ต่างกับสมัยก่อน สมัยก่อนคุณวู้ดดี้อาจจะเคยได้ยินว่า เขาฉีดซิลิโคนแล้วไม่สลายแล้วไหลแล้วเน่า
อืม นั่นแหละได้ยินบ่อยมาก
อ่ะ อ่ะอันนั้นคือสมัยก่อนมากละ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้ละ หรือถ้าใช้ก็ผิดกฎหมายผิด ethic มาก ข้อดีของ เอช เอ ก็คือมันมียาฉีดสลาย เราฉีดแล้วผิดรูปร่างเราไม่ต้องการ อย่างที่หมอบอกอะฉีดเข้าเส้นเลือดก็ฉีดสลายได้ทันท่วงที
อืม
ก็รักษาดวงตาไว้ได้ ก็สำคัญมากที่สุดเลยที่จะรักษากับหมอที่มีความรู้ทั้งการฉีดและการรักษา complication
อืม คำถามสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงสาวๆที่ดูอยู่หน่อยนะครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดเขาอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง โดยการปรับรูปหน้าเนี่ยนะครับ เขาควรจะเลือกรับบริการเสริมความงามแบบไหนยังไง
อยากให้เริ่มจากการรักตัวเองแล้วก็เข้าใจความต้องการตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราจะศึกษาอย่างดี สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรจะได้มายังไง คนเราต้องมีความรู้ความเข้าใจด้วยตัวเองระดับหนึ่งก่อน ถึงจะได้รับการรักษาหรือว่าได้รับสิ่งที่ออกไปหา แล้วผลที่ตอบมาเป็นสิ่งที่ปลอดภัยและได้ผล ความพอดีความดูดีอย่างเป็นจริง คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยหาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ แล้วไปเจอกับหมอที่คลิกกับตัวเอง ที่เรามั่นใจว่าใช้ Product ที่มีอย.ถูกต้อง แล้วก็มีเทคนิคที่ deliver ผลให้กับคุณได้ คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ
ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราได้คำตอบจากหลาย ๆ ข้อสงสัยที่เรามีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟิลเลอร์ เกี่ยวกับเรื่องของความงามจากคุณหมอป้อ ที่มาให้ความรู้ในการปรับรูปหน้าเพื่อความมั่นใจแบบ confidence to be you ที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกลัวอันตรายด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญคนไหนที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของความงามให้กับทุกคนใน WOODY FM Special Presented by Merz Aesthetics ต้องติดตามนะครับ